สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะ ทุกคนกับน้องหมานะคะเนาะ ในตอนเช้าค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เจ้าลาเต้กำลังกินข้าวนะคะ ตอนเช้านะคะ อันนี้ก็เพิ่งกัดกันเด้อค่ะ นี่เพิ่นแบบว่ามักกัดหมู่เนาะค่ะเนาะ เออ พ่อก็เลยแบ่ง แบ่งอาหารนะคะ ให้กินคนละถาดเลยเนาะค่ะเนาะ เออ ข้าวก็เลยเหี่ยเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ ข้าวเหี่ยถาดก็เลยเออให้เพิ่นแบ่งให้เพิ่นกินนะคะ แยกออกให้หมู่กินถาดหนึ่งนะคะ ให้เจ้ากะแลงน้อยกับเจ้าคาปูกินนะคะ แล้วก็ให้ลาเต้กินถาดนี้ก่อนนะคะเนาะ อืม นี่ค่ะ <laughs> อันนี้จะเป็นกะแลงน้อยนะคะเนาะ กับเจ้าคาปูชิโน่นะคะ กินนำไปก่อนล่ะค่ะทุกคน อืม จะเบิดถาดแล้วเนาะค่ะเนาะ สองตัวนะคะ เออ พ่อเพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้กินค่ะทุกคนนะคะ ในตอนเช้าค่ะทุกคน เออ นะคะ ตอนนี้กะแลงน้อยก็เริ่มดีขึ้นค่ะ คนรู้แล้วเนาะค่ะเนาะ เออ กะแลงน้อยกับคาปูนะคะ เริ่มเป็นเด็กดีแล้วนะคะ แต่เจ้าลาเต้นี่แหละค่ะทุกคนนี่นะคะ เริ่มซนกลับมาอีกแล้วนะคะ อัปเดตนะคะ หมาน้อยนะคะ ในตอนเช้านะคะเนาะ ของวันอาทิตย์นะคะ เอ้ย บ่แม่น มื้อนี้วันเสาร์เนาะค่ะเนาะ ของวันเสาร์ค่ะทุกคน จำวันผิดค่ะ <laughs> เออ ค่ะ อันนี้เพิ่นกินข้าวแล้วนะคะเนาะ เออ กินข้าวแล้วบัดนี้ เดี๋ยว เอ่อ ลำไยกับอ้ายนะคะ จะออกไปข้างนอกเนาะค่ะทุกคน เออ เอ้ย กินข้าวแล้วเพิ่นมาเล่นกับพ่อเพิ่นค่ะทุกคนนะคะ เบิ่งเจ้ากะแลงน้อย <laughs> เพิ่นสิมาซิดอันนี้ให้เบิ่งเจ้าลาเต้เพิ่นเลียแผลให้เจ้ากะแลงน้อยเนาะค่ะเนาะ แผลกะแลงน้อยนี่จะหายไวบ่น้อค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนลำไยมาถ่ายบักถั่วพูให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นที่ลำไยถ่ายให้เบิ่งยังต้นน้อยๆบัดนี้ อ้ายเพิ่นก็เฮ็ดค้างนะคะ ค้างบักถั่วพูนะคะ โดยเอาของที่มีอยู่นะคะทุกคน เออ ก็เอาไอ้ที่ตากผ้าที่เก่าๆเนาะค่ะเนาะ เออ อันนี้เพิ่นเกิดดอกแล้วไหมคะทุกคน แป๊บเดียวนะคะ นะคะ เกิดดอกแล้วไหมคะเนี่ย โอ๊ย ดอกหลุดนะคะ เออ ต้นน้อยๆนั่นก็เกิดดอกเร็วแล้วไหมคะทุกคนนี่นะคะ งามๆเนาะค่ะทุกคน นะคะเพิ่นก็เริ่มพันแล้วค่ะเริ่มพันไปนำไอ้เอาเชือกเนาะค่ะเนาะเอาเชือกห้อยกับไม้กับที่ตากผ้าน่ะค่ะทุกคนกับที่ตากผ้าแล้วก็ไม้แขวนผ้านะคะเอามาแขวนไว้ไว้ให้เพิ่นเกี่ยวเนาะค่ะเนาะขึ้นมานะคะนะคะเอาไม้แขวนเสื้อนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นที่ตากผ้าเก่านะคะเนาะเราก็เอามาดัดแปลงนะคะของที่บ่ได้ใช้แล้วนะคะเนาะเอออ้ายเพิ่นก็เอาอันก้อนอิฐนะคะมามาเต็งไว้เนาะค่ะเนาะมาทับไว้บ่ให้ล้มนะคะเออให้เพิ่นเราก็เฮ็ดชั่วคราวเนาะค่ะเนาะเอออันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะที่น้องหมานะคะอันนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าลำไยเอามาต่อกันนะคะเจ้าคาปูชิโน่นะคะกับเจ้าโกโก้นะคะแม่ลูกเพิ่นนอนเล่นอยู่ตรงสนามหญ้านะคะตรงหน้าบ้านค่ะทุกคนนะคะอันนี้พ่อเพิ่นก็มาเล่นมานอนเล่นนำค่ะทุกคน <laughs> เออมานอนเล่นเจ้าอันลาเต้เพิ่นอ้อนพ่อค่ะทุกคนอ้อนพ่ออยากกินขนมนะคะเนาะเบิ่งหน้าตาเพิ่นค่ะทุกคนอืมพ่อเพิ่นหมั่นเคี้ยวนะคะเอออ้อนอยากกินขนมอีกแล้วนะคะ <laughs> ก็แต่กะแลงน้อยนี่สิบ่สนใจไผเลยค่ะทุกคนกะแลงน้อยนี่เออทุกวันนี้กะแลงน้อยก็เริ่มดีขึ้นนะคะเนาะเริ่มดีขึ้นแล้วเบิ่งพู้นน่ะเจ้าอันลาเต้ไหมคะทุกคนจับมือพ่อค่ะเออจับมือพ่ออ้อนพ่อเหรอลูกเพิ่นน่ารักมากเลยค่ะทุกคนนะคะอันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะเนาะอยู่ตรงหน้าบ้านค่ะทุกคนพ่อเพิ่นก็หมั่นเคี้ยวนะคะหมั่นเคี้ยวเจ้าลาเต้ <laughs> พู้นน่ะพ่อเพิ่นสิแกล้งเจ้าลาเต้สิเอาเชือกนะคะมามัดมามัดขาลาเต้ไว้นะคะทุกคนเออเพิ่นแกล้งลาเต้ลาเต้บอกว่าโอ๊ยพ่อทำอะไรผมครับเนี่ยเพิ่นว่าเบิ่งพู้นน่ะ <laughs> เออหมั่นเคี้ยวเนาะค่ะเนาะเพิ่นดื้อค่ะยามดื้อก็ดื้อดื้อค่ะทุกคนเบิ่งพู้นน่ะเพิ่น <laughs> เออยามดื้อก็ดื้อคักค่ะเนาะนี่แหละค่ะเนาะน้องหมาเนาะค่ะเนาะเออพู้นน่ะทำท่าแบบอันนั้นน่ะค่ะทุกคนบัดนี้ทำท่านอนหลับบัดนี้พ่อเพิ่นว่านี่มามัดปากไว้นี่คันปากเพิ่นเออ <laughs> เออบ่ให้ไปกัดคนนะคะเอ๊ยพ่อพ่ออย่าแกล้งลาเต้มากสินะโอ้สงสารลาเต้หน่อยพ่อเออ <laughs> เพิ่นก็อั่นนอนให้พ่อเฮ็ดเดะค่ะทุกคนโอ๊ยเออนอนให้พ่อเฮ็ดเออพ่อบอกว่าพ่อแกล้งลาเต้พะนะ <laughs> นั่นน่ะ เพิ่นอั่น เอาขาเพิ่นมาอั่นเขี่ยพ่อเพิ่นนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนมื้อวานนี่แหละค่ะทุกคน มื้อวานตอนเย็นเนาะค่ะเนาะ อืม มื้อวานตอนเย็นนะคะ ลำไยถ่ายได้แป๊บเดียวค่ะ ลำไยก็เลยเอามารวมกับคลิปของมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ของมื้อนี้ในตอนเช้านะคะ ก็เลยเอามารวมกันนะคะทุกคน นะคะเนาะ อัปเดตชีวิตหมาน้อยนี่แหละค่ะทุกคน เสร็จแล้วลำไยกับอ้ายก็สิไปทำธุระนะคะ อยู่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะ เอ่อ ไปกรุงเทพนะคะ นะคะ พอดีไปทำธุระนะคะ เบิ่งพู้นน่ะ <laughs> เออ เออ อ้อนพ่อเหรอเต้ ลาเต้นี่อ้อนพ่ออยากกินขนมใช่ไหมเนี่ย พ่อเพิ่นอั่น เอาไม้ <laughs> เอาไม้มาจิ้มหูเพิ่น เพิ่นหนหวยค่ะทุกคน เออ หนหวยก็บ่ไปเดะค่ะทุกคน ก็นอนให้พ่อเพิ่นนั่นนี่แหละ ให้พ่อเพิ่นหยอกอยู่นี่แหละ พ่อเพิ่นก็หยอกเก่งเก่ง อืม <laughs> เออ เนาะค่ะเนาะ เราก็มีเพิ่นคลายเหงาได้เนาะค่ะทุกคน เออ มีคลายเหงาแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะนะคะ สร้างรอยยิ้มให้เราเนาะค่ะเนาะ น้องหมา อืม เพิ่นน่ารักค่ะ เออ <laughs> มีเจ้าลาเต้เนี่ยค่ะทุกคน หยอกได้นะคะเนาะ เออ เจ้ากะแลงน้อยกับคาปูนี่ โอ๊ย ทุกคน เพิ่นบ่ค่อยสนใจนะคะ อืม ค่ะ <laughs> พ่อน่ะชอบแกล้งลาเต้เนาะ เต้เนาะ ที่พ่อชอบแกล้งก็พ่อรักนั่นแหละเต้ เต้อย่างอนพ่อเลยนะคะ เออ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพ่อค่อยซื้อขนมให้กินอีกนะลูกนะ อ่า กินทุกวันกินบ่อยๆจะไม่ดีนะคะ คุณพ่อเพิ่น เออ ว่า <laughs> ตีเจ้ากะแหลงน้อยกะแหลงน้อยนี่ไม่สนใจพ่อเลยนะคะ อืม กะแหลงน้อยกับลาเต้ คาปูชิโน่นี่ไปเล่น นอนเล่นนะคะ อยู่กับแม่ โกโก้นะคะ แล้วก็พากันไปเล่นค่ะทุกคน อืม แต่เจ้าลาเต้เพิ่นมักนั่งนอนอยู่เตียงอยู่แคร่นี่แหละค่ะทุกคน เป็นที่ประจำของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เวลาลำไยกับอ้ายมานะคะ ขับรถมาจั่งซี้เพิ่นก็นอนอยู่นี่แหละค่ะทุกคน นอนอยู่แคร่นี่นอนกระดิกหางดิกๆนะคะ ท่าพ่อกับแม่นะคะทุกคน เป็นที่ประจำของเพิ่นเลยค่ะทุกคน เออ ตรงแคร่ตรงเตียงนี่เนาะค่ะเนาะ เออ <laughs> เอ๊ะ พู้นน่ะเห็นไหมแล้วบัดนี้ ส่วนเจ้ากะแลงน้อยก็นอนนะคะ แผลยามใดสิหายแล้วค่ะทุกคน เออ แต่ว่าก็เอายาทาให้เพิ่นอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็หายค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ลำไยมาถ่ายบ่ทันไหมคะ อันนี้จะเป็นดอกนะคะ ดอกไม้นะคะเนาะ อืม ดอกกระบองเพชรนะคะ ดอกเพิ่นหุบแล้วนะคะเนาะ อืม ต้นแคนตัสต้นกระบองเพชรน้อยเรานี่ล่ะค่ะ ดอกดกดกค่ะทุกคน แต่ว่าเพิ่นหุบแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวลำไยสิถ่ายตอนช่วงบานๆให้เบิ่งค่ะทุกคน อืม เดี๋ยวช่วงบานๆลำไยสิถ่ายให้ทุกคนได้รับชมนำกันเนาะค่ะเนาะ เกิดดกมากเลยค่ะ เออ อันนี้ได้สองปีกว่าค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะ ลำไยเก็บภาพบรรยากาศที่ลำไยเดินทางนะคะ จากพัทยาไปกรุงเทพมาฝากพี่น้องค่ะทุกคน มาอัปเดตเส้นทางเนาะค่ะเนาะ เออ อัปเดตเส้นทางนะคะ จากถนนทางด่วนหมายเลขเจ็ดนะคะ เอ่อ ไปกรุงเทพนะคะทุกคน สิไปทางพู้นล่ะค่ะทุกคน ว่าสิไปทาง เอ่อ เอ่อ เขาเอิ้นว่าหยังก่อนล่ะ นครปฐมเนาะค่ะเนาะ เออ ไปทำธุระแถวนั้นนะคะทุกคน ก็มาอัปเดตเส้นทางเนาะค่ะเนาะ อืม อันนี้จะเป็นทางด่วนหมายเลขเจ็ดค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นเส้นทางใหม่นะคะทุกคน เส้นทางใหม่ที่เพิ่นทำเพิ่มเนาะค่ะเนาะ อ่า ที่ตัดมาตรงนาจอมเทียนนะคะ ตัดมาตรงหาดนาจอมเทียนนะคะ จากเดิมเพิ่นสิเข้าไปพัทยาแล้วก็ไปทางพัทยากลางเลยเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้เพิ่นแยกมาค่ะ อ่า ลำไยก็มาทางพี้เนาะค่ะเนาะ หน้าทางนาจอมเทียนนี่แหละค่ะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ถนนจะโล่งนิดนึงนะคะเนาะ อืม ถนนจะโล่ง ขับสบายเลยค่ะทุกคน บรรยากาศก็ดีค่ะทุกคนมื้อนี้ อากาศดีเนาะค่ะเนาะ รถก็บ่หลาย นี่ค่ะ อันนี้พอดีเราขึ้นมาทางโทลเวย์เนาะค่ะเนาะ เออ ถนนเพิ่นสิอันนี้จักหน่อยค่ะทุกคน ตรงไอ้ถนนบูรพาวิถีนะคะเนาะ โทลเวย์ มาทางชล ชลบุรีนะคะเนาะ ขึ้นมาทางหมายเลขเจ็ดแล้วก็เข้ามาตัว ตัวเมืองชลบุรีนะคะ มาขึ้นตรงโทลเวย์บูรพาวิถีนะคะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะฮอดกรุงเทพแล้วเนาะค่ะเนาะ อืม ลำไยก็บ่ได้มาโดนแล้วค่ะทุกคน บ่ได้มาโดนแล้วนะคะเนาะ เราก็มาอัปเดตเส้นทางนะคะ เพิ่นจะมีอิหยังเกาะที่อ้ายเพิ่นบอกว่ามีเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็มี อ่า มีช้างเนาะค่ะเนาะ ช้างสาม ไอ้ สามเศียรเพิ่นว่านะคะทุกคน เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่บ่รู้สิถ่ายทันบ่ค่ะทุกคน เพราะว่า อ่า มันเปลี่ยนไปเบิดเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มาโดน นะคะเนาะ ก็ถ่ายอัปเดตนะคะ เส้นทางนะคะ มาฝากพี่ฝากน้องค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ อืม อ้ายชายเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น อิหยังก่อนล่ะลำไยลืม มองบ่ค่อยได้ค่อยเห็นนะคะ เป็นช้างสามเศียรนะคะทุกคน อยู่ตรงไอ้ แถวไอ้สมุทรปราการเนาะค่ะเนาะ นะคะ จะบ่ค่อยเห็นเนาะค่ะเนาะ พอดีเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดทางบังไว้นะคะทุกคน ตัวไอ้ อันนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ค่อยเห็นนะคะนี่ค่ะ <laughs> เออ อันนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะขึ้นสะพานไปนะคะทุกคน แต่ไคแน่ค่ะมื้อนี้ถนนโล่งค่ะทุกคน ถนนโล่งรถบ่ค่อยหลายเนาะค่ะเนาะ แต่กรุงเทพเพิ่นก็ ดูดีขึ้นน่ะ ในความคิดลำไยคือว่าก็โอเคขึ้นเนาะค่ะเนาะ อือ หรือว่าลำไยบ่ได้มาโดนก็บ่จักค่ะทุกคน นะคะ รถก็ บ่ค่อยได้ บ่ค่อยหลายเนาะค่ะเนาะ วิ่งสะดวก หรืออาจจะเป็นวันอาทิตย์ก็ได้ค่ะทุกคน ก็เลย รถบ่ค่อยหลายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะมาสะพาน อ้ายชายเพิ่นว่าเป็นสะพานภูมิพลนะคะทุกคน ลำไยก็บ่ค่อย ชำนาญเส้นทางดอกค่ะทุกคน เออ โดนโดนได้มาเทื่อเนาะค่ะ นะคะ สะพานข้ามนะคะแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะค่ะเนาะ สวยมากเลยค่ะทุกคนพู้นน่ะ สวยเนาะค่ะเนาะ แฮ่ง แฮ่งยามมื้อคืนนี่แฮ่งจะสวยเลยค่ะทุกคน ด้านข้าง เอ่อ ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็ดีเลยค่ะทุกคนมื้อนี้ นะคะ ด้านข้าง เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ว่ามองบ่ค่อยเห็นดอกค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่ารถเพิ่นวิ่งเร็วนะคะ แล้วก็ถ่ายอยู่ในรถพร้อมค่ะทุกคน <laughs> เออ นะคะเนาะ ก็ได้มาอัปเดตนะคะ เส้นทางนะคะ อัปเดตเส้นทาง แต่ลำไยคิดว่า เอ่อ จากที่ลำไยเคยมาแต่โดนแล้วเนาะค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะลำไย เออ แบบ ดูดี ดู ดูสะอาดขึ้นนะคะเนาะ ถนนหนทาง ตึกต่างๆหรืออิหยังจั่งซี้น่ะค่ะ ก็ดูแบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะเนาะ เออ แต่ลำไยก็มาตั้งแต่พู้นล่ะค่ะ ตั้งแต่ลำไยเรียนจบใหม่ใหม่ค่ะ เรียนจบใหม่ใหม่ก็มาทำงานอยู่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะ ได้ประมาณนี้ล่ะแปดเดือนน่ะค่ะทุกคน อยู่บ่ได้ค่ะ เพราะว่ามัน มันบ่ชินนะคะ แล้วก็มัน เขาเอิ้นว่าหยังเกาะล่ะ แบบว่าลำไยต้องใช้ชีวิตแบบเดินทาง ใช้เวลาในการเดินทางนำท้องถนนนี่เยอะมาก แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาเลยค่ะทุกคนนะคะ ลำไยก็เลยคิดว่าบ่ใช่นะคะ เออ ก็เลยพอดีมักทะเลนะคะ นะ ทุกคนมักทะเลแล้วก็ภูเขานะคะเนาะ อ่า ลำไยก็เลยคิดว่า เอ๊ะ สิไปอยู่หม้องใดดีน้อ มีเทิงทะเลเทิงภูเขา เอ่อ ลำไยก็เลยเลือกมาตรงชลบุรีนะคะ ตรงพัทยาสัตหีบเนาะค่ะเนาะ อืม ก็เลยได้มาทำงานนะคะ อยู่ชลบุรี พัทยา สัตหีบเนาะค่ะเนาะ เออ เราอยากไปเที่ยวทะเลก็ได้ไปนะคะ อยากเที่ยวภูเขาก็ได้ไปนะคะเนาะ แล้วก็รถก็บ่ติดนะคะ บ่มีรถติดรถหยัง แล้วก็ได้เที่ยวนำนะคะ ได้ทำงานนำจั่งซี้นะคะทุกคน นะคะเนาะ แต่กรุงเทพลำไยมาอยู่นี่แหละค่ะ ประ อยู่ประมาณแปดเดือน แปดเดือนกว่าเนาะค่ะเนาะ ที่ลำไยอยู่ทำงานน่ะ แต่ว่าถ้ามาใช้ชีวิตอยู่ก็ประมาณปี ปีหนึ่งนี่แหละค่ะ เออ แต่ว่าเฮ็ดงาน เฮ็ดงานอยู่สองหม้องเนาะค่ะ <laughs> หม้องแรกเฮ็ดได้สี่เดือน แบบว่ามันบ่ใช่ก็เลยออกบัดนี้ หม้องที่สองก็เฮ็ดได้ประมาณแปดเดือนนะคะทุกคน อืม บัดนี้ลำไยก็เลยว่า โอ้ มันบ่แม่นแล้วนะคะ ก็เลยฟ้าวเปลี่ยนหม้องเลยค่ะทุกคน เออ ก็เลยมาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะค่ะ พัทยา ชลบุรี ชลบุรีเนาะค่ะเนาะ ก็สิบกว่าปีแล้วค่ะทุกคน นะคะ ก็มาอยู่พัทยาก็สิบกว่าปีแล้วนะคะเนาะ แถวพัทยาแถวสัตหีบนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ถนนเขาเอิ้นหยังก่อนเนาะ เป็น เป็น อ่า ฮอดไสล่ะค่ะทุกคน <laughs> อันนี้เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ไอ้อิหยังเกาะเขาเอิ้นสถานีนะคะ บางซื่อนะคะเนาะ สถานีรถไฟนะคะ บางซื่อนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ก็มาอัปเดต อืม รถก็เริ่มติดแล้วค่ะทุกคน นะคะเนาะ เออ รถก็เริ่มติด เริ่ม นี่แหละค่ะเนาะ บรรยากาศกรุงเทพนะคะ บาง บางคนเพิ่นก็มักอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสะดวกสบาย มีอาหารการกินหลายนะคะ เออ บางคนเพิ่นก็มักชีวิตที่แบบว่า อืม การจราจร เอ๊ย การจราจรบ่ติดขัดจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน เออ มักธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นชีวิตคนละแบบเนาะค่ะเนาะทุกคน มักไผมักมันค่ะ โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยก็เอามาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่า ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ